สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
สวัสดีจ้าจากหัวอกชาวนาและพี่น้องสำหรับไร่ละหนึ่งพันกับโครงการซอยเหลือปุ๋ยผู้ละเคิงออกคนละเคิงนั่นเองพี่น้องข้อดีข้อเสียมีจังใดวะที่พี่น้องข้อเสียเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการออกคนละเคิงเด้อค่ะเด้อออกคนละเคิงคนที่บ่มีเงินล่ะพี่น้องบ่มีเงินออกคนละเคิงล่ะเพิ่นสิเฮ็ดจังใด สวัสดีจ้าจากหัวอกชาวนาและพี่น้องสำหรับไร่ละหนึ่งพันกับโครงการซอยเหลือปุ๋ยผู้ละเคิงออกคนละเคิงนั่นเองพี่น้องข้อดีข้อเสียมีจังใดวะที่พี่น้องข้อเสียเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการออกคนละเคิงเด้อค่ะเด้อออกคนละเคิงคนที่บ่มีเงินล่ะพี่น้องบ่มีเงินออกคนละเคิงล่ะเพิ่นสิเฮ็ดจังใด เนาะค่ะเนาะสำหรับโครงการนี้นะครับผมแล้วเพิ่นสิมาว่าสิมาตัดไร่ละพันออกแล้วค่ะพี่น้องกรุณานะคะอย่าตัดเด้อพี่น้องเด้อมันมีข้อดีมากๆเลยไร่ละพันว่าติพี่น้องหนึ่งว่าติ คันมันแรง เขาตายเบิดนะครับเงินไร่ละพันมาน่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังมีประโยชน์มากมายหนึ่งเพิ่นก็สิได้ซื้อพันธุ์ข้าวไว้ซื้อปุ๋ยไว้พี่น้องหรือบ่หันก็ไปใส่นำลงชีวิตต่อไปได้นะคะเด้อค่าปุ๋ยคนละครึ่งนี่พี่น้องคันว่าคนจนบ่มีเงินล่ะเพิ่นสิได้ปุ๋ยนำเขาบ่อีกอย่างหนึ่งโครงการก็หัวแต่อนุมัติเบิ่งเขาค่อยพุ่น ข้อยสิเอาปุ๋ยมื้อเจ้ามาใส่ยามใด แม่นว่าค่ะมันมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างเด้อค่ะเด้อแล้วถ้าเจ้าสิตัดออกไปนะครับผมคนเก่าที่เพิ่นสานต่อเพิ่นเฮ็ดมาดีแล้วค่ะพี่น้องคันเจ้าสิตัดออกไปปุ๊บเจ้าสิด้อยกว่าเขาเลยเด้อค่ะเด้อโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี่บ่มีความหมายเลยเด้อสำหรับชาวนาค่ะพี่น้อง มันก็ดีอย่างหนึ่งที่สนับสนุนเพราะฉะนั้นอย่าตัดออกนะพี่น้องคันเฮ็ดได้นะครับให้เพิ่นสองอย่างโลดทั้งปุ๋ยคนละครึ่งทั้งไร่ละพันเพราะว่าหยังว่าที่สนับสนุนชาวนาพี่น้องจังไดห้าวก็กินข้าวกันคือเก่านะคะเนาะฝากให้คิดนะครับฝากไปฮอดหูเพิ่นเนี่ยนะคะเด้อ <laughs> เนี่ยตนชาวนาเนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> มันก็ดีนะครับบ่เป็นว่าบ่ดีคนละครึ่งเนี่ยมันก็เป็นความคิดที่ดีแต่ว่ามันบ่ดีตรงอย่างนึงคันว่าสิตัดไร่ละพันออกนี่อุ้ยชาวนาเพิ่นเสียใจเด้อพี่น้องเด้องวดหน้าเจ้าสิมีประโยชน์นำเพิ่นบ่เพิ่นสิสนับสนุนเจ้าบ่เจ้าต้องเฮ็ดโตให้มันสูงกว่าคนที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้เด่นกว่าคนที่ผ่านมาอย่าตัดโครงการเก่าออกตั้งโครงการใหม่ขึ้นมาก็ดีเด้อพี่น้องให้ทั้งสองอย่างโลดเด้อค่ะเด้อจากหัวอกชาวนาค่ะสวัสดีจ้า ข่าวดีของชาวนามาแล้วไร่ละพันพี่น้องครับผมขอบคุณคุณสุดารัตน์นะคะเด้อที่ได้ยินเสียงของชาวนาเนาะค่ะเนาะที่เขามาซอยเหลือยื่นเรื่องของไร่ละพันเข้าไปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อไร่ละพันของเรายังอยู่เด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี้มาเว้าเงินเลี้ยงเงินปุ๋ยกันพี่น้อง เงินปุ๋ยนะครับผมเพิ่นนั่นผู้บริหารเพิ่นให้เหตุผลมาว่า ปุ๋ยแพงข้าวแพงว่าสิพี่น้องข้าวแพงเงินหยังว่าติยอมรับว่าข้าวแพงตอนนี้ ตอนนี้ข้าวแพงนะครับ เพราะว่าชาวนาอยู่ในระหว่างการผลิตข้าวเฮาบ่มีข้าวขายให้เด้อค่ะ เด้อข้าวมันก็เลยแพง ให้คิดข้อนี้เด้อค่ะ เด้อพอถึงเวลาชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ราคาข้าวมันอยู่จังซี่มันลงครับผม มันบ่ได้ผลมันราคาดีจามที่เพิ่นว่ามาเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เพิ่นบอกว่าปุ๋ยคนละครึ่งใครไม่มีเงินให้ไปยืมมาซั่นว่าอ้าวเป็นโครงการให้ชาวนายืมเงินค่ะพี่น้องบ่แม่นโครงการช่วยเหลือชาวนานะพี่น้องเนาะเป็นโครงการผลักดันให้ชาวนาเป็นหนี้ครับผมเป็นโครงการที่แปลกประหลาดมากเลยพี่น้องบ่มีใครผู้ใดเอาเด้อค่ะโครงการนี้นะครับผมโตข่อยเองข่อยก็บ่เอาเด้อปุ๋ยคนละครึ่งข่อยบ่อยากเป็นหนี้ครับพี่น้องโครงการไร่ละพันนะมันช่วยเหลือชาวนาได้หลายเพราะว่าอีหยังว่าติเขาบ่เป็นราคานะครับน้ำท่วมนะครับเขาเป็นโรคนะครับบ่ได้เขาจังซี่นะเฮาชาวนาบ่มีตรงนี้เงินไร่ละพันกันยังช่วยเหลือชาวนาเด้อพี่น้องเด้อคันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา มีมันช่วยเหลือชาวนาได้หลายหนึ่งที่เฮาไปซื้อพันธุ์ข้าวมาไว้ได้เฮ็ดรอบหน้าได้นะครับผมเงินตัวนี้ก็ไปดำรงชีวิตต่อได้ซอยได้หลายอย่างทุกผู้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะเด้อให้คิดข้อนี้ไว้บ่แม่นสิมาคิดข้อข้อดีตอนนี้แต่ว่าอุ้ยค่าเป็นราคาปุ๋ยต้องแพงมันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ โครงการนี้เฮ็ดแต่ละโครงการมาข่อยก็งึดคือกันล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮามีข่าวดีไร่ละพันขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับคุณสุดารัตน์ที่ฟังเสียงชาวนานะครับเสียงเสียงชาวนาเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอของเฮาหลายๆมันก็เป็นพลังนะหอบอุ้มกันไปจังซี่ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องที่เบิ่งคลิปอันนี้เด้อค่ะเด้อเห็นบ่เขาลงไปก่อนชุดก่อนกับแบบช่วยเหลือชาวนาได้มากๆเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันหัวใจเดียวกันนะครับผมรักกันนะครับผมชาวนาของเฮาคนไทยของเฮาฮักกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะดีใจ